สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆที่รู้แล้วดีนะครับที่จะมาช่วยเสริมภูมิดีให้กับร่างกายของเราให้แข็งแรงนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะถามท่านก่อนว่าท่านเคยรู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกไม่สดชื่นนะครับจนกระทั่งต้องไปหากาแฟมาอัดบ่อยๆไหมครับหรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองป่วยง่ายจนต้องไปหาหมอบ่อยๆหรือต้องคอยหาอะไรมาเสริมให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เรื่อยๆไหมครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะเกิดจากเลือดของท่านไม่ดีพอก็ได้นะครับถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเลือดไม่ดีล่ะ ก็ต้องบอกว่าเลือดของเรานะครับมีหน้าที่ในการนำพาสารอาหารที่ดีๆไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆให้อวัยวะของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับรวมถึงหล่อเลี้ยงระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้เราเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมีภูมิที่ดีนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเรากินสารอาหารที่ดีกินสารอาหารที่ครบถ้วนเลือดเราก็จะดีร่างกายเราก็จะแข็งแรงแต่ถ้าเรากินอาหารที่ไม่ดีกินอาหารที่ไม่ครบถ้วนนะครับด้วยสารอาหารหรือว่ามีสารพิษปนเปื้อนเข้าไปในเลือดของเราเนี่ยก็จะทำให้เลือดของเราไม่มีคุณภาพอวัยวะต่างๆก็ไม่แข็งแรงแน่นอนครับกระทบกับระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับภูมิต้านทานเราก็จะตกนะครับแล้วเราก็จะเป็นคนที่ป่วยง่ายป่วยบ่อยแล้วก็รู้สึกไม่สดชื่นอ่อนเพลียอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็จะเน้นเรื่องของการรับประทานอาหารที่หลากหลายและมีประโยชน์นะครับกินอาหารให้ครบหมู่นะครับแต่ถ้าเราจะมาเน้นเรื่องของเลือดโดยตรงเนี่ยวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของสารอาหารหลักๆสามกลุ่มด้วยกันนะครับมาดูกลุ่มแรกกันก่อนนะครับสารอาหารที่ช่วยบำรุงเลือดเนี่ยก็ต้องบอกว่ากินอาหารให้มันหลากหลายนะครับจะเป็นพวกโปรตีนจากเนื้อสัตว์อะไรก็ดีแต่เราอยากจะเน้นเรื่องของวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงเลือดโดยตรงนะครับโดยเฉพาะธาตุเหล็กนะครับจะหาจากไหนได้ล่ะก็จากผักใบเขียวนะครับโดยเฉพาะสีเขียวเข้มๆนะครับก็จะมีแร่ธาตุเหล็กอยู่เยอะนะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นองค์ประกอบของเม็ดเลือดแดงนะครับทำให้เม็ดเลือดแดงเราทำงานได้มีประสิทธิภาพนำส่งสารอาหารนำส่งออกซิเจนไปสู่อวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ผักเขียวเข้มกลุ่มนี้นะครับก็จะได้แก่พวกผักบุ้งนะครับ ผักโขมนะครับบรอกโคลีนะครับหรืออย่างคะน้านะครับเน้นเป็นสีเขียวเข้มๆไว้ก่อนนะก็จะมีธาตุเหล็กอยู่เยอะนะครับอะไรอีกบ้างนะครับพวกธัญพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงถั่วดำแอลมอนด์ได้หมดเลยนะครับจะมีธาตุเหล็กอยู่เยอะนะครับรวมถึงเนื้อสัตว์นะครับก็จะมีธาตุเหล็กอยู่เยอะด้วยเช่นกันโดยเฉพาะถ้าเป็นส่วนของตับแล้วก็เลือดนะครับอันนั้นก็จะเป็นอาหารที่บำรุงเลือดของเราด้วยเช่นกันนะครับกลุ่มที่สองครับก็เป็นสารอาหารที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดของเรานะครับได้แก่กลุ่มของเครื่องเทศนะฮะซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าอาหารไทยเราใส่เครื่องเทศอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับเน้นการไหลเวียนเลือดก็จะต้องไปที่พวกกระเทียมนะครับพริกนะครับรวมถึงพวกขมิ้นต่างๆซึ่งอยู่ในเครื่องแกงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็จะเป็นพวกปลาทะเลนะครับเพราะว่าในปลาทะเลจะมีน้ำมันนะน้ำมันปลาที่เรียกว่าเป็นโอเมก้าสามตัวนี้จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้ดีทีเดียวนะครับเลือดไหลเวียนดีอวัยวะต่างๆก็ได้รับสารอาหารเต็มที่นะครับสองกลุ่มแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายครับสำคัญมากเลยครับ เป็นกลุ่มที่ทำให้เลือดของเราสะอาดขึ้นนะครับ นั่นก็คือกลุ่มของสารอาหารที่เรียกว่า antioxidant นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษอาจจะฟังยากนะ แต่ถ้าบอกว่า มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินละ สารพิษอนุมูลอิสระคือสิ่งที่เรารับเข้าไปในร่างกายทุกวันโดยเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากมลภาวะข้างนอก หรือจากอาหารที่มันปนเปื้อนสารพิษที่เรารับประทานเข้าไปทุกวันโดยไม่รู้ตัวเนี่ยแหละครับ หรือแม้แต่ความเครียดที่เกิดขึ้นในร่างกาย ก็จะมีสารพิษอนุมูลอิสระเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วมันปนเปื้อนอยู่ในเลือดของเราทุกวันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันอ่อนแอลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะป้องกันตรงนี้ได้ยังไง หนึ่งคือรับสารพิษเข้าไปทุกวัน ก็ต้องเคลียร์สารพิษทุกวันเช่นกัน ดังนั้นควรจะรับประทาน antioxidant ทุกๆวันนะครับ จะหาได้จากไหนนะครับ หาได้จากผักผลไม้ที่มีสีเข้มนะครับ โดยเฉพาะสีเข้มๆของผลไม้เนี่ยจะมีสาร antioxidant อยู่เยอะมากๆนะครับ ก็จะเป็นพวกกลุ่มของเบอร์รี่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผลบลูเบอรี่นะครับราสเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้ก็จะมี antioxidant เยอะ แต่งานวิจัยก็มีสรุปออกมาล่าสุดว่ามากิเบอรี่นะครับซึ่งเป็นพืชพื้นถิ่นของประเทศชิลีเนี่ยจะมีสาร antioxidant ที่เรียกว่าสารดีดีหรือ delphinidin เนี่ยอยู่ในปริมาณที่สูงมากๆนะครับก็มีงานวิจัยออกมาสนับสนุนเยอะนะครับว่าช่วยในเรื่องของการต่อต้านสารพิษอนุมูลอิสระได้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมด สาม กลุ่มคือสิ่งที่เราควรจะหามารับประทานนะครับ เพื่อให้เลือดของเราดีนะครับ แล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรง เราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงไปนานๆครับ